คุณเจ๋งอย่าลืมทานยาตามที่หมอให้ไปด้วยนะครับ
ได้ครับคุณหมอ คุณหมอขอบคุณมากนะครับที่รักษาผมจนหาย
เป็นหน้าที่หมออยู่แล้วครับครับก็ยังไงเดี๋ยวคุณเจ๋งรับยาที่เคาน์เตอร์แล้วก็กลับบ้านได้เลยครับ
ขอบคุณอีกครั้งนะครับ
ครับแล้วเจอกันนะครับ
ครับ เฮ้ย มีเสียงดนตรีไทยไหมวะน่ะ เฮ้ย เฮ้ย
คุณอนุพงษ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับนี่มันอะไรกันเนี่ยแล้วมีเฮ้ย มีชุดสบายด้วย เฮ้ยโดนแล้วเฮ้ย ไอ้ หมอ
เป็นอะไรครับเนี่ย
ผมโดนแล้ว
โดนอะไรครับคุณเจ๋ง
เมื่อกี้หมอให้ผมไปรับยาใช่ไหม
ครับ
ผมเดินไปแล้วมีผู้หญิงแต่งชุดไทยแล้วสักพักหนึ่งมีดนตรีไทยแล้วมีคนใส่สบายสองคนเดินผ่านไปด้วยหมอ
อ๋อไอ้ผีชุดไทยนั่นใช่ไหม
เฮ้ยแสดงว่ามีใช่ไหมครับที่นี่มีใช่ไหม
เอาอีกแล้วเลย
โอ้โห โดนผีหลอกใช่ไหม
หมอล้อเล่นวันนี้เขามีจัดงานที่โรงพยาบาลน่ะแล้วก็เป็นธีมชุดไทย
เอาเหรอ
ใช่
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ผีคนนะครับ
คนครับ
โอ้โหหมอวันนี้ใจหายใจคว่ำตกใจหมดเลยเนี่ยคิดว่าโดนเขาแล้ว
เขาแต่งกันทั้งโรงพยาบาลเลย
อ๋ออ่ะ แล้ว หมอไม่แต่งชุดไทยเหรอครับ
อ๋อเดี๋ยวหมอก็ต้องไปเปลี่ยนแล้วแหละครับ
อ๋อขอบคุณนะครับหมอ
ครับยินดีครับ
ขอบคุณมาก เปลี่ยนไวไปหมอ คุณเป็นคนหรือเป็นผีเป็นคนเหรอแล้วดูเป็นคนหรือเป็นผี ออกจากไหนอ่ะ